สวัสดีค่ะ ยังไม่เคยชิมชีสเค้กยี่ห้อเนี้ย ลองชิมดูซิว่า รสชาติเป็นยังไง ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินเค้กอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นเค้กส้มเหมือนที่บ้านเราอ่ะ เหมือนที่เมืองไทยอ่ะ ชอบกิน นี่ น่ารักแต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังจำได้เลยมีน้องคนหนึ่ง เขาตัดเค้กแล้วเขาใช้มีดสับหมูน่ะ ตัดแล้ว โอ้ ตัดออกมาดีดี ว่าจะลองใช้มีดเล่มนี้มัน มันแหลมเกิน กลัวมันจะไปทิ่มกล่อง ใช้มีดพลาสติกดีกว่า อุ้ยอุ้ย กระดาษเนี่ย ไม่อยากตัดตรงลุงเลย นี่อะไร อ๋อ เป็น อุ้ย แก่เท่ามาตาไม่ดี เลยมีเงา โอ้ ตัดยาก ตัดมือเดียวตัดยาก แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันวางอยู่ในกล่องด้วยไงคะ ต้องดึง เดี๋ยว ดึงกล่องออกดีกว่า มันวางอยู่ในกล่อง ตัดมือเดียวยกออกมาไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวฉีก กระดาษนี่ก็เกะกะ กระดาษเนี่ยเกะกะ กล่องเลื่อนไปเลื่อนมา โอ้ อันนี้ก็จะ นั่น จะตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้แต่จะตักได้ไหมเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ ตัดได้ไหมสวย ตรงนี้สิ มันไม่คม โอ้ยไม่ถนัดหยิบ นี่ อย่างนี้หยิบ โห มันเป็นเค้ก เหมือนขนมไข่เลยค่ะ ไม่เห็นมันจะเป็นชีสเลย ชิมดูสิ จะต้องกินควบกับน้ำชา หรือไม่ก็น้ำอัดลมค่ะ เพราะว่ามันเลี่ยน แต่ก็อร่อยดี เนื้อมันเป็นเหมือนขนมฝรั่งค่ะ อืมอร่อยดีค่ะ เหมือนขนมฝรั่ง พอแล้ว กินอีกไม่ได้แน่ค่ะ ฝืดคอ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ